ทำการบ้านให้เสร็จ แล้วอยากทำอะไรก็ทำ
ทำอะไรก็ได้ที่อยากทำเหรอคะ
อืม
งั้น เขาหอมแก้มมาหนึ่งได้ปะ
ฮะ
หอมแก้ม
ไม่ได้
งั้นไม่ทำละเบื่อ ถ้าแค่หอมแก้มมาหนึ่งเขายังทำไม่ได้ ต่อให้เขาเรียนจบปริญญาเอกไปมันก็ไม่ได้ช่วยเติมเต็มชีวิตเขาขึ้นมาหรอกนะคะ
แล้วหอมแก้มมันเกี่ยวอะไรกับจบปริญญาเอก
เกี่ยวสิคะ ถ้าแค่หอมแก้มคนที่เขารักเขายังทำไม่ได้ แล้วเขาจะประสบความสำเร็จด้านอื่นไปทำไมกันล่ะคะ
อยากไปอยู่กับแม่ก็ตามใจ
โอเคค่ะเขาจะไปอยู่กับแม่
โอเค ไปทำการบ้าน
คะ
ไปทำการบ้าน
โห แก้มาหนึ่งนี่นุ่มดีจริงๆเลย ถ้าได้มากกว่านี้ เขาต้องสอบได้ท็อปห้องแน่ๆเลยค่ะ
อย่าหวังว่าจะได้อะไรไปมากกว่านี้เลย
เดี๋ยวก็ให้เขาทำอยู่ดี อุ๊ย นึกขึ้นมาได้ เขายังมีการบ้านภาษาไทยอีกวิชาหนึ่งอะ
อย่าหวังว่าจะได้หอมอาอีก
ภาษาไทยภาษาไทย ไทยอยู่ไหนนะ โอ้เจอพอดีเลยภาษาไทย